Bocchi the Rock อนิเมะแนวคอมเมดี้ดนตรีที่ออกฉายในปี 2022 ดัดแปลงจากมังงะชื่อเดียวกัน โดยเล่าเรื่องราวของเด็กสาวที่รักในดนตรี และต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรี แต่ต้องต่อสู้กับปัญหาความวิตกกังวลทางสังคม หรือ Social Anxiety Disorder เพื่อพัฒนาตัวเองและเชื่อมต่อกับผู้อื่นครับ โกโตฮิโตริ หรือบอจิ เด็กสาวมัธยมปลายที่ชอบเล่นกีตาร์และฝันอยากเป็นร็อกสตาร์ในวันหนึ่ง เธอมีพรสวรรค์ด้านการเล่นกีตาร์ที่ฝึกฝนมานานหลายปี แต่มีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมอย่างหนัก จนไม่สามารถพูดคุยกับคนแปลกหน้าได้เลยบอจิได้รับเชิญเข้าร่วมวงดนตรีเคสโซคุแบนด์โดยนิจิกะอิจิจิ ซึ่งเป็นมือกลองของวง เคยได้ยินเรื่องโรควิตกกังวลทางสังคมหรือ Social Anxiety Disorder กันไหมครับ บางคนเรียกง่ายๆว่าโรคกลัวสังคม โรคนี้ทำให้คนที่เป็นรู้สึกกลัวหรือกังวลมากๆ เวลาต้องเข้าสังคมหรืออยู่ต่อหน้าคนอื่นๆ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่คิดว่าอาจโดนวิจารณ์หรือมองไม่ดี โรคกลัวสังคมทำให้โบจิรู้สึกวิตกกังวลจนหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับคนแปลกหน้าไปเลยนะครับ หรือการแสดงออกต่อสาธารณะก็จะแปลกๆไปอย่างเช่น ใจเต้นแรงเหงื่อออกตัวสั่น แล้วก็บางฉากเนี่ยจะเห็นว่าโบจิแข็งเป็นหินไปเลยก็มีนะครับ หรือแม้แต่จะเอากล่องมะม่วงสุกมาครอบหัวก็รวมอยู่ด้วยนะครับ ความกลัวสังคมของโบจิไม่ได้ถูกเล่าด้วยวิธีดราม่าอย่างหนักหน่วงนะครับ แต่ถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบที่เราเข้าใจได้ง่าย ทั้งตลก น่ารัก และเอาจริงๆนะครับ หลายคนที่ดูแล้วอาจจะแอบรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเราเลยนี่หว่า มันก็จะมีฉากหนึ่งนะครับที่โบจิอยากเข้าร่วมวงดนตรีมากๆเลยนะครับ แต่พอถึงเวลาคุยกับคนอื่น เธอก็คิดในใจไกลไปล้านแปดเลยนะครับ ทั้งวิตกกังวลว่าจะพูดอะไรผิดหรือเปล่า จะทำให้คนอื่นไม่ชอบหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งคิดว่าฉันคงไม่มีค่าพอให้ใครสนใจมากขนาดนั้นหรอก ซึ่งถ้าคุณเคยมีโมเมนต์เหล่านี้คุณก็อาจจะเข้าใจโบจิแบบลึกซึ้งเลยแหละครับ อนิเมะนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ดนตรีนะครับ แต่มันยังสะท้อนถึงการก้าวข้ามความกลัว การยอมรับตัวเอง และความสำคัญของมิตรภาพอีกด้วย ถ้าคุณชอบอนิเมะดนตรีมันๆฮาๆแบบพอดีพอดี แต่อบอุ่นหัวใจก็อย่าพลาดโบจิ The Rock ครับ รับรองครับว่าดูไปแล้วทั้งยิ้มทั้งอินไปกับความเปิ่นและความมุ่งมั่นของโบจิแน่นอน ลองไปดูกันนะครับ แล้วมาบอกผมด้วยว่าชอบฉากไหนที่สุด แล้วมาร่วมเอาใจช่วยโบจิไปด้วยกันนะครับผม แล้วเจอกันในครั้งหน้า บ๊ายบายครับผม